One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย
มหากาพย์รามเกียรติ์ตอนยกรบ ถูกนำมาแสดงผ่านศิลปะชั้นสูง ที่เรียกว่าหนังใหญ่ เป็นการผสมผสานศิลปะหลากหลายแขนง ทั้งนาฏศิลป์ วิจิตรศิลป์และคีตศิลป์ หนังใหญ่ขึ้นชื่อว่าเป็นมหรสพชั้นสูง เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย อายุมากกว่า 200 ปีแล้วค่ะ แม้ว่าจะผ่านไปนาน แต่ศิลปะเหล่านี้ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ ณ วัดบ้านดอน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง
หนังใหญ่เดิมของเราเนี่ยเป็นหนังใหญ่ประเภท หนังกลางคืนคือหนังขาวดำแต่ปัจจุบันคือแกะใหม่ทำใหม่เนี่ยเป็นสี ก็ถือว่าเป็นหนังกลางวันคือเล่นได้ทั้งกลางวันกับกลางคืนลวดลายในสมัยเก่าดั้งเดิมกับลวดลายในปัจจุบันเนี่ยมันก็แตกต่างความละเอียดอ่อน เพราะฝีมือสมัยก่อนนั้นเป็นฝีมือช่างหลวงฝีมือประณีตมาก
การสืบสานศิลปะแขนงนี้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นครูสู่รุ่นพี่ไปจนถึงรุ่นน้อง แต่ปัจจุบันกลับมีผู้สนใจที่จะสานต่อไม่มากนัก เพราะต้องทุ่มเทการฝึกซ้อม ต้องมีพื้นฐานทางนาฏศิลป์และมีใจรัก ทำให้เยาวชนรุ่นใหม่ต่างถอยหนีกันไป แต่ไม่ใช่กับเด็กนักเรียนวัดบ้านดอนที่เลือกสานต่อมรดกชิ้นนี้ให้อยู่คู่กับคนระยองต่อไป
รู้สึกว่าดีใจครับที่มาเป็น เด็กของหนังใหญ่วัดบ้านดอน เพราะหนังใหญ่มันก็เหลือน้อยแล้วครับ ถ้าไม่มีคนสืบทอดก็จะหายไปครับ
หนังใหญ่ถือว่าเป็นมหรสพชั้นสูงนะคะ ที่สืบทอดมามากกว่า 200 ปีแล้วค่ะ และที่วัดบ้านดอนแห่งนี้นะคะ ก็ได้มีการสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา เพื่อเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของหนังใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
หนังใหญ่ฝีมือช่างหลวงกว่า 200 ตัว ถูกรวบรวมไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ โดยเกียรติยมจินดาได้ขอซื้อตัวหนังมาจากจังหวัดพัทลุง และใช้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นศูนย์กลางในการฝึกซ้อมมาจนถึงปัจจุบัน
การที่เราต้องการจะสืบสานเพื่อต้องการให้ลูกหลานเนี่ยได้รู้ว่า เมื่อสมัย หลายร้อยปีมาแล้วเนี่ยเรามีศิลปะ หนังใหญ่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นศิลปะของเรา ให้ลูกหลานได้รู้จักว่ามันยังมีศิลปะการแสดงหนังใหญ่อยู่ในประเทศไทยอยู่
หนังใหญ่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของชาติ ต้องขอขอบคุณชาวบ้านตำบลเชิงเนิน ที่ต่อลมหายใจให้หนังใหญ่อยู่คู่กับประเทศไปนานแสนนาน แบบนี้ต้องกดไลค์ ใช่เลย
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา